เราตามืดกิเลสมันปิดไม่ให้เห็น บาปบุญนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าส่องทะลุเห็นหมด บอก อย่าทำงั้นนะมันลงนรก คำว่านรกนี้ไม่ได้มีมา วันนี้วานนี้มีมาตั้งกับตั้งกันแต่กาลไหนๆพระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่จะไม่เจอ บาปบุญนรกสวรรค์ถึงพรหมโลกนิพพานไม่มีแม้แต่พระองค์เดียว ทรงเจอหมดทีเดียว นี่แหละท่านนำสิ่งที่ทรงรู้ทรงเห็นอันเป็นความจริงเรียบร้อยแล้วมาสอนโลกทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วอันไหนฝ่ายชั่วอย่าพากันทำถ้าเราเป็นคนรักตนสมชื่อสมนามเราว่ารักตนนัตนัตถิอัตตสมังเปมัง ความรักอื่นเสมอการความรักตนไม่มี ให้เราสงวนการกระทำความเคลื่อนไหวของเราจะไปทางดีหรือทางชั่วให้ระมัดระวัง มันอยากทำก็อย่าทำคืออยากทำก็คืออยากทำลายตัวเองนั่นเองถ้าทำไปตามความชั่วที่มันอยากทำก็เท่ากับมาทำลายตัวเองปัดออกอืมอันใดที่เป็นความถูกต้องกับท่านจอมป่าฉลาดแหลมคมเช่นพระเจ้าทรงสอนไว้แล้วเป็นมงคลและเอาทำ มีมากมีน้อยเอาทำไปตามนั้น เปิดทาง ความดีโล่งโล่งไปอย่างนั้นละ นี่การทำบุญให้ทาน การรักษาศีลสาธรรม เราอยู่ในครอบครัวก็ให้พากันรักษาศีลสาธรรมให้ดีในครอบครัวเฉพาะอย่างยิ่งผัวกับเมียให้ตายจากกันได้นะ นี่แหละศีลข้อนี้เป็นศีลที่ สำคัญมากทีเดียวพระพุทธเจ้าจึงเน้นหนักลงกาเมสุมิจฉาจารอย่าเป็นเจ้าราคะตัณหาผัวมีแล้วให้อยู่กันเมียมีแล้วต่างคนต่างมีครบทุกอย่างผู้หญิงก็มีครบผู้ชายก็มีครบสมดุลกันแล้วกับความเป็นผัวเป็นเมียกันอย่าไปเสาะแสวงหาหญิงนั่นชายนี่อันเป็นสิ่งที่จอมปลอมเหลือเฟือมันไม่ใช่ของเจ้าของเอามามันก็ปลอมเท่านั้นเท่านั้นแล้วเอามาก็มาเผากัน อืมแยกจากความปันใจจากกันเท่านั้นละเอาแล้วนะที่เริ่มแล้วเรื่องเริ่มเรื่องเกิดแล้วนี่แหละท่านจึงบัญญัติไว้ว่ากาเมสุมิจฉาจาร อันนี้สำคัญมากทีเดียว ในระหว่างสามีภรรยาให้รักสงวนอันนี้ไว้ให้ดีท่านทั้งหลายให้ถือนี้เป็นหลักเกณฑ์ ท่านทั้งหลายจะมีความสงบร่มเย็นต่อกันตลอดไปเลย และลูกเต้าหลานเหลนที่อยู่ในครอบครองของเรานี่เขาก็เย็นตามเราไปเมื่อเขามองเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันไม่มีระแคะระคายเด็กยิ้มแย้มแจ่มใส ไปที่ไหนเขาลื่นเริงบันเทิงนั่นมันกระเทือนไปถึงเด็กนะ อันนี้ให้พากันรักษาให้ดี ตัวนี้สำคัญมากทีเดียว พาครอบครัวเย่าเรือนให้แตกให้แยกกัน ก็คือตัวนี้เองแล้วใครเป็นพลบัญญัติไว้นี่ศาสดาองค์เอกเป็นผู้ทรงบัญญัติไว้ไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดไม่ใช่คนที่ ร้อยผัวพันเมียมาบัญญัติเข้าใจไหมถ้าไอ้ร้อยผัวพันเมียมาบัญญัติได้ร้อยเมียยังไม่พอมันบอกต้องให้ได้พันเมียถึงจะเหมาะไอ้ร้อยผัวมาบัญญัติผัวเดียวไม่พอเอาต้องเอาร้อยผัวพันผัวจึงพอนี่คือกิเลสบัญญัติเข้าใจไหมไปที่ไหนจะกินไม่พอกินไม่อีกหิวโหยตลอดเวลาคือกิเลสตัวราคะตัณหานี่คือไฟจะนำมาเผากันให้ระวังระมัดระวัง นี่แหละ รักษาตัวกาเมสุมิจฉาจารไว้ให้ดีนะท่านทั้งหลายนะถ้าท่านทั้งหลายรักพระพุทธเจ้าท่านทั้งหลายรักลูกรักผัว รัก วงศกุลของท่านให้รักษาศีลข้อนี้ไว้ให้ดี ศีลข้อนี้จะเป็นข้อบังคับให้ยุ่มเย็นเป็นสุขไปหมดนั่นแหละถ้าทำลายศีลข้อนี้ทำลายครอบครัวเย่าเรือนโคตรสกุลของเราจะเริ่มแตกไปนะ พระอาจารย์มานี่รักษาศีล